สวัสดีครับ เพื่อนๆมีความกังวลเหมือนผมไหมในช่วงอายุลูกแรกเกิดถึง สองสาม เดือนเนี่ย เวลาที่ลูกไม่ถ่าย หนึ่ง วันก็แล้ว สอง วันก็แล้ว สาม วันก็แล้ว แต่เวลาลูกถ่ายออกมาเนี่ยเหมือนได้ทองเลยนะครับ แพมเพิร์สที่เธอแพมเพิร์สนี่แทบระเบิดนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับที่ไม่ลับมาบอกนะครับ ซึ่งพ่อแม่เราเป็นคนถ่ายทอดมาก็คือใช้น้ำมะกรูดกับปูนแดงนะครับ ทาบริเวณท้องลูกเนี่ยภายในหนึ่งวันลูกก็ถ่ายออกมาแล้วนะครับ อันนี้ผมได้พิสูจน์แล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญชมคลิปต่อจากนี้นะครับว่ามีวิธีการอย่างไร ไปเลยครับ คือจะมีปูนแดงนะครับ ปูนแดงเนี่ยเราใช้ประมาณ หนึ่งปลายช้อนชานะครับ ประมาณ ประมาณแค่นี้นะครับ แล้วก็ใช้น้ำมะกรูดนะครับ เนี่ยครับ บีบใส่ถ้วยนะครับ ละลายปูนแดงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปทาบริเวณที่ที่ท้องของลูกนะครับ เดี๋ยวลูกก็จะถ่ายท้องมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับดีๆนี่เองนะครับ เขาบอกปูนแดงมันใส่ไม่ต้องมากนะครับ เพราะว่าปูนแดงมันมันจะกัดนะครับ ก็ให้ละลายปูนแดงในในถ้วยถ้วยแก้วนะครับ ถ้าเป็นถ้วยพลาสติกเนี่ย มันจะกัดถ้วยเสียนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือน้ำมะกรูดผสมปูนแดงนะครับ ก็ละลายจนเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้สำลีเนี่ย จุ่มน้ำแล้วก็ทาบริเวณท้องนะครับ ให้เว้นสะดือเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทาให้ดูนะครับ นี่ครับคือปูนแดงกับน้ำมะกรูดนะครับ ละลายเข้ากันแล้วนะครับ แล้วก็ใช้สำลีนะครับ ชุบนะครับ แล้วก็ทาบริเวณท้องของลูกนะครับ ทาตั้งแต่ลิ้นปี่นะครับ ลงมาที่เกือบถึงสะดือนะครับ แล้วก็วน วนด้านข้างนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ทาลงนะครับ ทาลงนะครับ จุ่มแค่ทีเดียวพอนะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เดี๋ยว เดี๋ยวภายในหนึ่งวัน ลูกก็จะถ่ายออกมาแล้วนะครับ ก็จะช่วยให้ลูกสบายตัวขึ้นนะครับ สบายท้องขึ้นด้วยนะครับ ก็คือ ไม่ถ่ายมาประมาณเกือบสองวันนะครับ ก็ลองทาท้องดูนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ใช้ได้ผลนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เทคนิคการใช้ ปูนแดงผสมน้ำมะกรูดนะครับ ทาท้องช่วยให้ลูกระบายถ่ายท้องได้ง่ายขึ้นนะครับ กรณีที่ใครมีลูกแล้วไม่ถ่ายมาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน สาม วันแล้วรู้สึกมีความกังวลนะครับ ลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะครับ ได้ผลยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ งั้นวันนี้ลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ